พี่ชวนคะเรื่องความคืบหน้าเรื่องคณะกรรมการค่ะว่าตอนนี้ในส่วนของรัฐบาลมีการส่งชื่อมายังคะ
เอ่อยังเลยครับ คุย กับ ผู้ควบคุมเสียงเมื่อสักครู่นี้ท่านวิรัตนะฮะ
ค่ะ
ว่าเขากำลังพิจารณาเพื่อส่ง
ภายในสัปดาห์หน้าน่าจะได้ชื่อไหมคะ
เอ่อ ผมก็จะว่า ในส่วนของ รัฐบาลน่าจะได้ภายในสัปดาห์สัปดาห์หน้าน่าจะได้ครับก่อนสิ้นปี
ตรงนี้ในเมื่อฝ่ายค้านไม่เข้าร่วมแล้วก็ผู้ชุมนุมไม่เข้าร่วมมันยังจะเดินหน้าได้ไหมคะหรือว่าเราต้องกำหนดกรอบอะไรใหม่ไหมคะในเรื่องเนื้อหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เอ่อไม่ ในโครงสร้างเนี่ยคงไม่เปลี่ยนอะไรนะ แต่ว่าโดยที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าแต่เดิมทีเดียวนะฝ่ายค้านก็ แสดงความ จำนงลักษณะไม่ร่วมมาแต่ต้นนะผมเองเนี่ยเป็นคนไปเจรจาว่าอยากให้มาร่วม ซึ่งตอนนั้นแนวโน้มก็จะมาร่วมแต่ว่าขอดูทีท่าก่อน แต่ว่าตอนหลังที่ได้ฟังท่าน ผู้นำฝ่ายค้านพูดเนี่ยลักษณะเหมือนกับว่าโครงสร้างเนี่ย สัดส่วนของแต่ละฝ่ายเนี่ยคล้ายๆไม่สมดุลนะฮะแต่ว่าก็เลยเรียนว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นลงมติ มันเป็นการระดมสมองและความคิดความร่วมมือของแต่ละฝ่ายเพราะนั้น ไม่ใช่ไปลงมติว่าฝ่ายใดได้เปรียบฝ่ายใดเสียเปรียบไม่คนคนละอย่างกันก็ก็จะเสนอแนวคิดนี้ก็อีกทีหนึ่งครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะมีเท่าไหร่ก็คณะทำงานก็ต้องทำไป
พอได้ชื่อแล้วกรอบในการทำงานเราจะเราจะนานไหมคะหรือว่าหลัง
ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนมกรานี้เราจะเห็นรายงานเสร็จไหมคะ
หลังจากนั้นเมื่อได้ชื่อแล้วเนี่ยกรรมการเขาจะประชุมร่วมกัน ผมคิดว่าวันแรกที่ประชุมผมก็จะเข้าไป ร่วมรับฟังด้วยแล้วก็กรรมการต่อไปนี้ก็จะเป็นภารกิจของกรรมการนะ ประธานก็จะออกมาครับผม
ท่านท่านท่านประธานครับ จะมีการนัดประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณายติยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสอง เอ่อเอ่อแก้รัฐธรรมนูญมีอำนาจรัฐสภามีอำนาจหรือเปล่า จะมีการนัดตอนไหน
ยังนะฮะ ระเบียบวาระบรรจุไว้แล้วครับ แต่ว่าเที่ยวที่แล้วเราไปไม่ถึงเพราะนั้นก็จะยังไม่เปิดเพราะต้องรอว่ามีประเด็นอื่น ที่มีความสำคัญ
ก็คือในเดือนนี้ก็ยังไม่น่าจะมี
ไม่ไม่น่าจะมีเดือนนี้เพราะว่าที่เรานัดหมายกันก็หมายความว่า <coughs> จะมีการประชุมชดเชยวันที่ยี่สิบห้า น่าจะเป็นวันสุดท้ายก่อนสิ้นปี และวันที่ยี่สิบห้านี้จะประชุมเฉพาะญัตติที่ค้างอยู่เกือบสองร้อยญัตติ เราแบ่งไปแล้วยี่สิบสองกลุ่มก็จะขอความร่วมมือสมาชิกมาประชุมเพื่อ พิจารณาญัตติที่ค้างอยู่เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันมีเรื่องเพื่อทราบเรื่องด่วน มาตัดหน้าญัตติเหล่านี้ไปหมดครับ
ท่านท่านท่านประธานครับเอ่อเรื่องเรื่องเรื่องอาคารรัฐสภาครับท่าน
ครับ
มีมีการทางฝ่ายเลขาแจ้งหรือยังครับว่ามีการสรุปแล้วเนี่ยต่อสัญญาอีกไหมครับ
ยังครับ เมื่อวานนี้สอบถามท่านเองว่าได้ข่าวว่ามีการเสนอเพื่อต่อสัญญาใช่หรือไม่ฮะท่านบอกว่ามีการเสนอมาทำนองนั้นแต่ว่ารายละเอียดนี่ยังไม่ทราบครับ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าจะหมดระยะเวลาสัญญาสิ้นปีนี้อีกไม่กี่วัน
ใช่ครับ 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 แต่ว่าเลขาธิการท่านมีคณะที่ปรึกษาอยู่ซึ่งผมแต่งตั้งให้ท่านนะครับตอนนี้คณะที่ปรึกษาคงไปดูครับ
แต่แต่ดูจากสภาพที่เห็นโดยรอบแล้วเนี่ยฮะยังมีอีกหลายส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์
ก็ อันนี้ก็เราก็เห็นอยู่ครับ
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในตอนนี้ค่ะ ที่มันมีภาคส่วน เสนอข้อเรียกร้องอยากจะให้มีการตั้งสสรที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ
ให้ตั้งอะไรนะ
ในส่วนของเอ่อองค์กรเข้าชื่อกัน
อ๋อเอ่ออันนี้จะขึ้นอยู่ที่กรรมาธิการฮะ กรรมาธิการ ที่เป็นผู้พิจารณาเรื่องนี้ก็จะเป็นผู้พิจารณาเองว่าเขาจะ ให้ใครมาเพราะกรรมาธิการก็ตั้งไปแล้ว เพราะนั้นก็จะให้ใครมาเป็นสมมุติตั้งอนุกรรมการกรรมาธิการหรือว่าจะให้ใครมาเป็นที่ปรึกษาหรือจะเชิญใครมาให้ข้อมูลอันนี้เป็นสิทธิที่ทำได้ครับ
แต่แต่กระแสข้างนอกที่มีการกดดันว่าจะต้องให้แบบนั้นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นการกดดันกัน
ผมผมว่ากรรมาธิการก็คงเป็นตัวของตัวเองนะที่จะพิจารณาว่า กฎหมายกติกากำหนดไว้อย่างไรเขาคงไปฝืนไปฝืนอะไรที่นอกเหนือกติกาเนี่ยไม่ได้และกรรมาธิการมันไม่ได้มีกลุ่มเดียวมันมีทั้งหมด จำนวนถึงสี่สิบเก้าคนเพราะนั้น ความเห็นก็ต้องเป็นมติร่วมกันครับ
ตรงนี้มันจะมีผลต่อการยอมรับหรือไม่ยอมรับหลังจากที่มีการ
ผมคิดว่าให้เขาพิจารณาไปตามสิทธิของเขาก็แล้วกัน โดยอิสระครับ
ขอบคุณครับท่าน